สวัสดีค่ะ พบกันอีกทีหนึ่งนะคะ กับช่องสไตล์เจนงค่ะ มื้อนี้เจนงสิพามาเบิงวัดไทยนะคะ วัดไทยของเมืองเพิร์ทนะคะ วัดไทยอันนี้เพิ่นตั้งอยู่ในเขตอ่านอร์ทมารานะคะหมองเจแถวอ่ะโซนที่เจนงอยู่นะคะ มันสิเป็นโซนลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้สิเป็นอ่ารอบข้างนะคะ อันนี้สิเป็นทางเข้ามานะคะ ทางเข้ามาอันนี้สิเป็น park เป็น สวนหย่อมอ่า บ่ใหญ่ปานใดค่ะ เอาไว้ให้เวลาคนไทยเพิ่นมาทำบุญทำทานเพิ่นก็สิได้มีหม้องนั่งหม้องเซานะคะเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับอ่าคนที่เพิ่นมักมาทำบุญทำทานเนาะ อันนี้วัดเพิ่นสิเป็นลักษณะทรงแบบนี้นะคะ อันนี้สิเป็นหม้อง ที่เจ๊นงเคยมาเที่ยหนึ่งเจ๊นงเคยมาทำบุญนะคะมาใส่บาตรมากับปออดนะคะโซนนี้เจ๊นงเคยมานะคะ แล้วก็โซนนี้สิเป็นหม้องที่เพิ่นทำงานหรืออหย่างสินะคะ แต่โซนโซนวัดหลังใหญ่นี่สิเป็นอ่า พระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปของคนไทยเฮานะคะเจ๊นงก็เคยมาไหว้นะคะครั้งหนึ่ง ก็นานแล้วนะคะ มากับป้าเพิ่นเพิ่นพามานะคะ เพิ่นพามาเพิ่นบอกว่าน้องอยากไปวัดไทยบ่ไปป้าสิพาไปคันอยากไปอยากไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ป้าสิพาไปเบิ่งเพิ่นว่า จะเฝ้าไล่หูไล่ตาเด้อค่ะเด้อเจ๊นงก็ มือใหม่เนาะค่ะค่ะมันคนขับรถกับมันมือใหม่หัดขับเนาะค่ะ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยาก เว้าไว้แล้วนะคะ ว่าเออเดี๋ยวมีโอกาสเจ๊นงอยากมาถ่ายวัดไทย วัดไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าวัดไทยอยู่ในเพิร์ทเป็นจังได งามส่ำใดสดสวยส่ำใดนะคะ แต่มาเบิ่งแล้วก็บ่ผิดหวังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วัดไทยบ้านเฮานะคะ เห็นบ่ค่ะพระพุทธรูปของเฮาก็สิยืนตระหง่าเป็นราศีให้คนไทยได้กราบได้ไหว้นะคะ เวลาเจ๊นงคิดฮอดบ้านเจ๊นงก็จะมาไหว้พระอยู่นี่ล่ะค่ะ เวลาคิดฮอดบ้านฮอดครอบครัวฮอดลูกฮอดหลานก็ ฮอดพี่น้องก็มาไหว้พระอยู่นี่ล่ะค่ะนี่เป็นเป็นวัดไทยเพิ่นนะคะ เป็นวัดไทยที่สวยนะสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับเจ๊นงก็ถือว่าสุดยอดนะคะ อันนี้เจ๊นงสิย่างมาให้ส่องเบิ่งทางในเพิ่นนะคะ แต่ก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายทางในดอกค่ะ เพราะว่าบ่เห็นคนจักคน แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่หวงบ่ห้ามดอกว่า แต่เจ๊นงก็บ่กล้าไปถ่ายนะคะ เป็นวัดไทยนะคะพระพุทธรูปไทย โซนนี้ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะทางในก็สิเป็นพระพุทธรูปทางในนะคะสิเจ๊นงสิให้ส่องเบิ่งทางใน สิเป็นแบบใด แต่ก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ พระพุทธรูปองค์บักใหญ่เพิ่นนั่งตระหง่านอยู่ทางในเพิ่น นะคะสิเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วัดไทยของเฮานะคะโซนหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องนั่งเวลามาทำบุญทำทานมากราบมาไหว้พระนะคะ แล้วก็ บ่ได้หวงห้ามดอกค่ะ แต่เฮาก็บ่ละลาบละล้วงนะคะมันเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะเป็นที่ส่วนโตส่วนเป็น อ่า ของเพิ่นเนาะ อันนี้สิเป็นวัด พระพุทธรูปที่เจ๊นงมากราบมาไหว้ อืม สาธุให้เจ้นงเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อ โอ้ยลมเย็นเด้ สบายหูสบายตาเด้ สุดยอดเลยค่ะ สวยมากๆเลยอันนี้สิเป็นหม้องที่เพิ่นอ่าหม้องทำงานของเพิ่นหรืออิหยังประมาณนี้นะคะ ฝั่งข้างหลังเพิ่นเจ๊นงก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะโซนวัดไทยสิเป็นประมาณนี้ละค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะสิเป็นโซนประมาณนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้สิเป็นประตูทางออกนะคะ เป็นทางออกของเพิ่นแต่ข้างนอกเขาเจ้าตัดหญ้าเสียงดังมากๆเลยค่ะ เสียงดัง เสียงดังสุดๆ ค่ะวัดไทยอยู่สิอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวยงามบ่อันนี้สิเป็นประตูทางเข้าของเพิ่นนะคะ อันนี้สิเป็นอ่ารถที่สิเป็นคนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในนี่ล่ะค่ะที่ดูแลวัดอีหยังจั่งซี้ล่ะเพิ่นตัดหญ้าเสียงดังเพิ่นเป่าหญ้าไหมค่ะ ค่ะ อี พี นี้เจ๊นงก็สิเก็บไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะเด้อแล้วเจ๊นงสิเฮ็ดอ่าคอนเทนต์ดีๆให้ได้เบิ่งว่าเออ คนไทยอยู่ต่างประเทศก็มีวัดไปอยู่เด้ค่ะ